การส่องกล้องกระเพาะอาหารนับเป็นกระบวนการที่มีความปลอดภัยสูง ภาวะแทรกซ้อนที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่มักพบได้น้อยมีดังนี้ หนึ่ง ผลข้างเคียงจากยาระงับความรู้สึก แม้ยานี้จะค่อนข้างปลอดภัย แต่บางครั้งก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น คลื่นไส้หรืออาเจียน แสบร้อนบริเวณแผลฉีดยา หายใจลำบากหัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจทำให้เศษอาหารตกลงไปยังปอด จนเกิดการอักเสบตามมา ส่วนผลข้างเคียงที่พบได้น้อยมากๆ ได้แก่ โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สอง มีเลือดออก กล้องเอนโดสโคปอาจไปทำให้หลอดเลือดเสียหาย และมีเลือดออกซึ่งสัญญาณบ่งบอกการมีเลือดออกนี้ ก็คืออาเจียนเป็นเลือด ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ คล้ายยางมะตอย โดยแผลที่เกิดขึ้น มักจะรักษาด้วยการส่องกล้องอีกครั้ง และบางรายอาจต้องมีการให้เลือด เพื่อทดแทนเลือดที่เสียไปด้วย สาม มีการติดเชื้อ การส่องกล้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำ แต่ความเสี่ยงจะเพิ่มสูงขึ้นได้ หากมีการตรวจด้วยกระบวนการอื่นร่วมด้วย แต่ก็มักเป็นการติดเชื้อที่ไม่รุนแรง และรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะ หรือหากผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง ก็อาจได้รับยาปฏิชีวนะก่อนทำการส่องกล้อง สี่ เกิดแผลทะลุ ระหว่างการส่องกล้อง มีโอกาสไม่มากนัก ที่เอนโดสโคปจะไปโดนหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร หรือลำไส้เล็กส่วนบน จนเกิดรูทะลุขึ้น ผู้ที่เกิดภาวะแทรกซ้อนชนิดนี้ สามารถสังเกตอาการได้จากการปวดช่องท้อง หน้าอก หรือคอ เจ็บขณะกลืน มีไข้สูง หรือหายใจลำบาก ซึ่งหากแผลทะลุนั้นไม่รุนแรง ก็มักจะดีขึ้นได้เองเมื่อเวลาผ่านไป อาจมีการให้ยาปฏิชีวนะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อที่แผล หรืออาจจำเป็นต้องใช้การผ่าตัดเพื่อการรักษาในกรณีที่เป็นแผลรุนแรง ทั้งนี้หลังการส่องกล้องเรียบร้อยแล้ว แพทย์จะพาผู้ป่วยไปยังห้องพักฟื้น และคอยเฝ้าดูอาการอยู่ประมาณ สามสิบ นาที ผู้ป่วยอาจรู้สึกเจ็บในลำคอชั่วคราว ซึ่งสามารถใช้ยาอมช่วยบรรเทาอาการ จากนั้นญาติจึงพาผู้ป่วยกลับบ้านได้ และให้คอยเฝ้าดูอาการอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากฤทธิ์ของยาระงับความรู้สึกที่ได้รับ สามารถคงอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทำให้ง่วงซึม ในระหว่างนี้ผู้ป่วยจึงควรพักผ่อน ไม่ควรขับรถหรือทำงานใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องจักร นอกจากความรู้สึกง่วงซึม การส่องกล้องยังอาจทำให้มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น อาการเจ็บคอที่คงอยู่นาน หนึ่งถึงสอง วัน ปวดบีบที่ท้อง ท้องอืด หรือมีแก๊สในท้อง และจะค่อยๆดีขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไป แต่หากมีสัญญาณแสดงถึงปัญหาร้ายแรงได้แก่ เจ็บหน้าอกหรือปวดท้องอย่างรุนแรง อาจมีอาการแย่ลง อาเจียนอย่างต่อเนื่อง อาเจียนเป็นเลือด มีไข้สูง หรือหายใจหอบเหนื่อย ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ